เลขดังเลขเด่น สวัสดีแฟนเพจทุกๆท่านด้วยนะคะ ก่อนที่จะรับชมคลิป เลขดังเลขเด่น เลขเด็ดๆ ก่อนใคร ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจทุกๆท่านด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ แห่ขอเลขนะคะ ดอกลำเจียก ปราสาทภูมิโปน บานหลุดพ้นคำสาป 1,300 ปี เรามาดูข้อมูลที่ไปที่มากันนะคะ ใกล้วันหวยออกแล้ว นักเสี่ยงโชคแห่จุดธูปขอเลขเด็ด ดอกลำเจียกโบราณ ที่มีตำนานผสมผสานความเชื่อว่าต้องคำสาป พระนางศรีจันทา และบานเป็นครั้งแรกนะคะ ในรอบ 1,300 ปี พ่อค้าแม่ค้านะคะ ลอตเตอรี่นะคะ ตั้งขายแผงคึกคัก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อวันที่ 27 มิถุนายน จังหวัดสุรินทร์ หลังมีการนำเสนอข่าวดอกลำเจียกบริเวณปราสาทภูมิโปน บานออกดอกเป็นสีเหลืองทอง ท่ามกลางดงต้นลำเจียกสีเขียว เพียงดอกเดียว อยู่บริเวณข้างสระบัวนะคะ ในปราสาท ซึ่งเป็นปราสาทศิลปะเขมรที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย มีอายุมากกว่า 1,300 ปี ตั้งอยู่ที่บ้านภูมิโปน ตำบลดม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งชาวบ้านเชื่อตามตำนานว่า พระนางศรีจันทา หรือราชวงศ์พระจันทร์ เจ้าหญิงแห่งภูมิโปน ได้ปลูกต้นลำเจียกเสี่ยงทาย ก่อนที่พระนางจะถูกจับจากภูมิโปนไปเป็นมเหสีของกษัตริย์แห่งนครนายพราน ถ้านางไม่ได้กลับขอให้ต้นลำเจียกอย่าออกดอก นับแต่นั้นมานะคะ ต้นลำเจียกที่นี่ไม่เคยออกดอกเลยมากกว่า 1,300 ปี นอกจากนี้มีเรื่องเล่าจากชาวบ้านภูมิโปนแห่งนี้นะคะ เล่ากันว่าเมื่อปี 2531 นะคะ 2531 สมเด็จพระกนิษฐราธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตร ชมปราสาทนะคะ ภูมิโปนและเยี่ยมเยือนราษฎรในพื้นที่ และเกิดปรากฏการณ์ดอกลำเจียกส่งกลิ่นหอม ลอยคลุ้งทั่วบริเวณปราสาทภูมิโปน จนชาวบ้านรู้สึกแปลกใจ แต่ก็ไม่ได้มีใครพบเห็นดอกลำเจียกบานแต่อย่างใด การบานของดอกลำเจียกในครั้งนี้ ชาวบ้านจึงเชื่อกันว่าเป็นนิมิตหมายอันดีและเป็นการบานต้อนรับสมเด็จพระเทพ ที่จะเสด็จพระราชดำเนินมาในพื้นที่ใกล้เคียงในช่วงเดือนกรกฎาคม คม 2564 นะคะ ซึ่งเลขเด็ดนะคะ ที่ชาวบ้านแห่กันซื้อนะคะ ก็มีเลข 13 นะคะ 53 57 นะคะ แล้วก็ 8283 ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ โชคดีกันทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ